สมัยก่อนนานมาแล้วหลานจ๋า ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีตำนานเล่าขานถึงนาคป่าลึกลับองค์หนึ่ง ซ่อนตัวอยู่กลางป่าใหญ่ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เจ้าตัวนาคจะลุกขึ้นเฝ้าปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตรายต่างๆที่ไม่อาจมองเห็นตาเปล่าได้ เรื่องเล่าบอกว่าผิวหนังนาคนั้นเป็นเกล็ดมันวาวเหมือนมรกตและดวงตาที่เปล่งประกายแสงสีเงิน หลานรู้ไหมว่าทำไมนาคจึงต้องออกมาในค่ำคืนแบบนี้ เพราะมันคือคืนที่พลังแห่งจันทรายิ่งใหญ่ที่สุด นาคจะใช้พลังนี้ตระเวนตรวจตราหมู่บ้าน พร้อมหยดน้ำตางู กลายเป็นหยดเพชรที่คอยป้องกันวิญญาณร้ายไม่ให้เข้ามาทำร้ายชาวบ้าน จนมีครั้งหนึ่ง ปีนั้นเกิดไฟไหม้ใหญ่ ลุกลามทั่วป่า นาคองค์นั้นได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมเสียงคำรามก้องป่า ปล่อยหยาดน้ำตาเปล่งประกายสาดกระเซ็นดับไฟ ตายากกินยากหนีไปหมด หมู่บ้านรอดปลอดภัยอย่างปาฏิหาริย์ แต่หลานจงฟังให้ดี ตำนานนี้ไม่ได้แค่เล่าถึงพลังวิเศษของนาคเท่านั้น หากแต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้ว่า ความรัก ความใส่ใจในธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียว คือพลังที่แท้จริง เพราะฉะนั้นหลานจำไว้ว่า อย่าทำลายป่า อย่าทำร้ายชีวิตสัตว์ และจงตั้งใจรักษาความสมดุลไว้ในใจเราเสมอ เพื่อให้ความมหัศจรรย์นั้นคงอยู่ตลอดไป อย่าได้ลืมนะเด็กดี